พี่หาสาวแบกอะพี่สาวผมเล่นเก่งนะแต่ว่าพี่สาวผมไปนอนแล้วอะผมเข้าไปปลุกในห้องแล้วเขาแบบพี่เขาโวยวายอะพี่
เออเดี๋ยวระวังเดี๋ยวพี่เขากินหัวแกนะ
ผมก็ว่างั้นแหละครับยิ่งน่ากลัวอยู่ด้วยพี่สาวผมอะ <laughs> โอ้ยเราอยากหลุดขำมากเลยแต่ว่าแบบถ้าขำแล้วเขารู้ว่าทุกคน
อ๋อ
เบื่อวะหลงรักคนมีเจ้าของต้องทำยังไงวะ
โอ้ย
อะไรนะครับ
<laughs> เล่นว่าอีกคนอะใครวะ
ตินครับตินครับ
เออกูลืมชื่อไปแล้วเชื่อไหม
ครับ โอ้พี่ลืมชื่อผมได้ไงโอ้ผมเศร้าเลยนะ
โอ้ยเป็นสาวจนลืมพวกผมเลย
เศร้าเลย
<laughs> จำชื่อใครไม่ค่อยได้แล้ว
เอาพี่เรียกผมเธอก็ได้นะครับ
เขาอะ
โอเคเลยเธอ
โอ้ยพี่ผมหวั่นไหวนะพี่
ฮะ เอ้ย
พี่อย่าทำเสียงอย่างนี้ดิผมใจเกเรเลย เธอเราชวนคนนี้ เล่นด้วยเลยไหมพี่ครับพี่ครับ
เออเบิร์ดผู้หญิงผู้หญิง
ไม่ตอบด้วยครับเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
เออ
โอ้ยขอโทษขอโทษ
เออเออเออ
<coughs> พี่ครับ
อ๋อ
ครับผม
เล่นเลยป่ะครับ
ครับผม
ได้ได้เสมอ
แรงแรงเหรอครับ
เดี๋ยวผมไปบอกพี่สาวให้เอาปะ
ได้ได้ได้
เอ้ยเอาว่าพี่สาวแบกว่ะ ไปเธอไปเธอ เธอชวนเข้าดิสกระดาษเอ้ยกระดาษ <laughs> กระต่ายก่อน
โอ้ยเหี้ยไปหมดแล้วพี่ครับ
ครับ
เออ พิมพ์ชื่อในวาโลส่งมาด้วยในวาโลส่งมาด้วยได้ไหมครับ
เออ พิมพ์ชื่อ
อันนี้น่ะเขาส่งอันนี้มายังส่งชื่อมายังเข้าในดิสอะในดิสอะเข้ายัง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 
อ๋อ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 
อะไรวะอะไรวะ
อ๋ออ๋อโอ
อืมอืมอืม
เคโอเค อ่ะอืม
ไปเลยนะเข้าไปเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับเดี๋ยวรอเพื่อนผมแป๊บนึงครับตอนนี้เพื่อนผมมาแล้ว
อันนี้จะเล่นอาเลนหรือเล่นแรงครับ
อเลดก่อนก็ได้ครับ นี่พี่ผมปะครับเนี่ยใช่ปะครับอายุเท่าไหร่ครับ
ผม อายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ15ครับ
ไม่อยากบอกอายุตัวเองอะแต่ฉันแก่กว่าโอเคนะ
พี่หาสาวแบกอะพี่สาวผมเล่นเก่งนะแต่ว่าพี่สาวผมไปนอนแล้วอะเขาไปปลุกในห้องแล้วเขาแบบ พี่เขาโวยวายอะพี่
เออเดี๋ยวระวังเดี๋ยวพี่เขากินหัวแกนะ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ <laughs> โอ้ยเราอยากหลุดขำมากเลยแต่ว่าแบบ ถ้าขำแล้วเขารู้ว่าทุกคนเราไม่เคยขำเสียงผู้ชายเลยอะ พี่ครับเดี๋ยวรอเพื่อนผมแป๊บนึงนะเพื่อนผมไปเข้าห้องน้ำ
ได้ครับไอดีไหนอะชิคาบูมวะหรือใครวะ
ใช่ครับชื่อกระบุมครับ
ขอเข้าไปแล้ว
อันนี้ไอดีพี่สาวผมเอง พี่มีเมนปะครับ
อืม smoke ครับ
ตัวไหนอะครับหรือว่าทุกตัวเลย
เล่นได้หมดยกเว้นบิมบีทโซวาฟินิก
อ๋อ
แค่นั้นแหละที่เหลือเล่นทุกตัว
อ๋อครับ ผมเล่นสโมกไม่ได้เลยอะ เล่นแล้วโดนเพื่อนด่า
จะเล่นเลยไหมครับ
เล่นเลยก็ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ
กดอะไรผิดเหรอ
อ้าว มีคนจะเล่นเศษแล้วอะ
ไม่เขายังไม่ได้ล็อกกดเลย
ผมเออเข้ามาเลย ล็อกเลยล็อกเลย
แย่งชิง
ผม
ล็อกเลย
แย่งชิง
ล็อกเศษตัดหน้าเขาได้ปะ
เอาดิ
เออล็อกไปเลย
แย่งชิง
อืม
ไม่ให้เล่น
เออเอาดี
ล็อกเลยล็อกเลยเดี๋ยวมันโกรธ
เออเนี่ยครับล็อกแล้วครับ
เออ
ครับ
เมื่อกี้ <laughs> ถ้ากูแย่งโอเมนเดี๋ยวมันร้อง
พี่ ก็ล็อก พี่ล็อกเขาดิพี่ล็อกเขาดิ
เดี๋ยวมันร้องเผื่อมันเล่นตัวอื่นไม่เป็น
<laughs>
แต่เล่น initiator ให้ก็ได้เอ้า
เฮ้ยเอ้ยเขาเปลี่ยนแล้วพี่เขาเปลี่ยนแล้วพี่เอา
ยาวยังไง เอา ยาวยังไง
ใจตรงกันก็งี้แหละครับ
ยังไงกันแน่ครับ
โอ้โหแล้วดูเวลแต่ละคนไอสัตว์เจ็ดเวลหนึ่งเชื่อไม่ได้
อ๋อ พี่ผมว่าฝั่งนั้นเขา smurf แน่เลยพี่
เจ็ดเวลหนึ่งเชื่อไม่ได้แต่ถ้าอยู่ฝั่งเรานี่คือเวลหนึ่งจริง
เขาเล่นเป็นอะไรนะ กาบิอ๋อเล่นเป็นไฟดอะ ส่วนเราเล่นเป็นเศษโอเคโอเคโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลก มาเล่นดีๆละเล่นดีๆละ
อ๋อ
เฮ้ย
ๆนะ
วับมาหนึ่ง โหแหลกจัดเลย
อ๋อครับ
โอ้โอ้ย
โอเค
โอ้โหแหลกจัดเลย
ตรงนั้นเยอะนะข้างหน้าตรงวินโดว์อะ
แหลก โหพี่นิคม อ้าว
เอ้า
อ๋อ
ไม่เห็นได้ยินเลย
อ้าวเขากู้ตอนไหนอะครับนั่นอะผมก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน
กูไม่เห็นได้ยินอะไรเลย
อ๋อ
เขากู้ตอนไหนวะน่ะ
สวย เฮเว่นหนึ่งคน โอ้ว้าว
อุ้ย
เออไม่โดนหัวเลยนะไม่ตายเถอะ มันมีแวนดอลนะระวัง อ้าวแฟนทอมเหรอกูได้ยินเสียงแวนดอลแล้วใครวะแอตตาเหรอ
ยิงไม่โดน
แอตตาครับ
<sighs> แพ้อีกแล้วอ่ะ พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่สมุทรปราการครับ
อ๋อครับ
พี่อายุเท่าไรแล้วครับเนี่ย
20กว่า
พี่รู้ชื่อพวกผมยังเนี่ย
หนึ่งไม่รู้
ผมชื่อตินนะครับโอนตินนะครับ
ชื่อติน
ใช่ครับโอนตินนะโอนตินนะพี่ไม่ใช่ตีนนะพี่
ตีน
อ๋อน้องตีนนี่เอง
เอาแล้ว
<laughs> อีกคนนะอีกคนนะ
ชื่อโต้ครับ
อ๋อ นี่เพื่อนกันปะเนี่ยแบบ สมัยเรียนอะไรเงี้ย
ครับตอนนี้
ใช่ครับใช่
ก็เรียนอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
น่าจะเป็นคู่หูเลยใช่ไหมสองคนเนี่ย
ใช่ครับปกติพี่หาสาวเล่นจากไหนอ่ะ
อืม
เล่นจาก VR
อ๋อแล้วก็ชวนมาเล่นวาโลเหรอครับ
ใช่ ใช่ นั่นแหละ ตามสเต็ป
ผมอยาก ผมอยากมีสาวเล่นบ้างจัง
โอ้
<chuckles>
ผมไม่มีเลย
แกก็ไปเปลี่ยนชื่อซะเป็นหาสาวแบกวาโล
โอ้โอนี่โอนี่คืออะไรครับเยอะเหรอครับ
โอ้
โอ้นี่คือ
นับไม่ถ้วนใช่ไหมครับ
เออ
สับรางไม่ทันเลยป่ะครับ
รู้เลย แน่นอน
เอาจัด
แบ่งบ้างได้นะครับพี่
พี่ครับ
ครับผม
เวลาพี่คุยกับสาวเนี่ยแบบพี่เขินป่ะครับ
ไม่
แบบว่า
แสดงว่าเป็น professional ใช่ไหมครับ
คออะครับ
กูยังไม่รู้สึกอะไรเลยกูไม่รู้ว่ากูชอบผู้หญิงจริงหรือเปล่าด้วย
พูด คุยกับเสียงอะครับ อุ้ย
พี่ชอบผู้ชายโอ้
พี่
โอ้
พี่สนใจผู้ชายเปล่า
ครับ
เฮ้ย <laughs> เสนอตัวเออ
ผมพร้อมครับผมพร้อม
<laughs> เฮ้ยใจเย็น
โหเสียงแชทอือหือ
อื้อฮือป๊อกแป๊กๆเลยนะครับ รู้เลยทำอะไรอยู่
<laughs> ตอบแชทอยู่
รู้แล้วครับรู้โอเคครับ
อันนิ่งๆก็คือตอบแชทอยู่กูเล่นเกมมันต้องเล่นเกมแบบว่าเราก็ตอบแชทสาวไปด้วยโดยที่ไม่ให้สาวรู้ว่ากูเล่นเกมอยู่อะไรเงี้ย
เซียนมากเลยครับพี่
เล่นไหมสาวชวนเล่นวะ
ได้พี่ได้ได้ได้
โอ้โฮ
<laughs>
ได้เลยครับได้เลย
ผมก็อยากเล่นด้วยนะแต่ว่าอืมครับ
ทำไมอ่ะ
<chuckles>
คืออะไรเขาคืออะไร
คืออืมครับผมติดปัญหานิดนิดหนึ่ง
เขาเขาคือ แฟนหรือเปล่าแฟนแฟนแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยปัญหาอะไร
ผมติดปัญหาครับ
ปัญหาอะไร
แฟนตามแน่เลยครับ
ผมโดนจับตัวแล้วผมโดนตามตัวแล้วครับ
ทำไมจะเล่นไม่ได้ เอาไปตากผ้าเออ
ไม่ใช่แม่ครับ <chuckles>
อ๋อ
คนมีเจ้าของอะพี่
อ๋อ
เบื่อวะหลงรักคนมีเจ้าของต้องทำยังไงวะ
อะไรนะครับ
<laughs>
<chuckles> อ๋อมันเป็นเพลงใช่ไหมครับพี่ใช่ไหมครับ
เออเป็นเพลง เล่นว่าอีกคนอ่ะใครวะ
ตินครับตินครับ
เออกูลืมชื่อไปแล้วเชื่อไหม
ครับ โอ้พี่ลืมชื่อผมได้ไงโอ้ผมเศร้าเลยนะ
โอ้นี่ตอบแชตสาวจนลืมพวกผมเลย
เศร้าเลย
<laughs> ไม่จำชื่อคนยากเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจำชื่อใครไม่ค่อยได้แล้ว
เอาพี่เรียกผมเธอก็ได้นะครับ
โอเคเลยเธอ
<chuckles> เธอ แล้วเขาอะ
โอเคเลยเธอ
โอ้ยพี่ผมหวั่นไหวนะพี่
ฮะ เอ้ย
พี่อย่าทำเสียงอย่างนี้ดิ ผมใจเกเรเลย
<chuckles> ไม่ได้เหรอ
โอ้เชือกเพียบเลยเฮียปลดล็อกเอาไว้ แต่กูก็ไม่ได้เล่นสักที
เออ
ไปไปเล่นวาโลเล่นวาโลไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะเล่นหรอกนะไอ้สาวชวน
โอ๊ย
ผมอยากเห็นตอนพี่แบกสาวพี่ power ของพี่อ่ะผมอยาก
โอ้
เห็น
เย่
โอ้ย
บัฟพี่เลยพี่
เดี๋ยวไปดิสนู้นไหมไปดิสสาวพี่ไหม
อุ้ย
โอ้
ผมไม่กล้าคุยอะพี่
ปกติแกก็คุยในเกมไม่ใช่หรอ
ใช่หรือว่าผม
คุยในเกมก็ได้
ไม่กล้าคุยกับสาวอะพี่
อ๋อไม่เป็นไรแกฟังเงียบๆก็ได้จริงๆแบบ
เออได้ได้ครับได้
ฝากเพื่อนผมด้วยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเชิญไปใครนะใครที่จะมาไอติงเหรอไอตินเหรอ
ตินครับตินตินนะครับตินติ
<chuckles>
<laughs>
นไม่ใช่ตีนนะครับพี่
<chuckles> โอ้ย
ต้องไปเล่นกับสาวโอเคไปเล่นกับสาวกัน เอาละ ดีดกีตาร์ อุ๊ย